เรื่อง กฎแห่งกรรม อดีตชาติหมอชลอ กรรมเก่าที่ติดตามส่งผลในชาตินี้ คุณหมอชลอเกิดสุวรรณลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน เรื่องนี้ได้มาจากพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี เป็นผู้ที่เล่าให้ฟังมีใจความว่า มีชายคนหนึ่งสนใจศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ได้ไปปฏิบัติวิปัสสนาที่วัดอัมพวันกับท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ ชายผู้นี้เคยอดีตก็เคยเป็นทหารเสนารักษ์ เป็นคนใจดีมีเมตตาช่วยเหลือชาวบ้านเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย โดยมิได้รังเกียจ ชาวบ้านทั่วไปรักและนับถือเรียกท่านว่า คุณหมอชลอเกิดสุวรรณ ตั้งบ้านเรือนอยู่ข้างวัดอัมพวัน หมอชลอเป็นผู้ที่สนใจฝึกสมาธิวิปัสสนามาก ใช้เวลาฝึกวันละหลายชั่วโมง เป็นประจำจนสำเร็จได้ ญาณชั้นสูง วันหนึ่งขณะที่คุณหมอชลอกำลังฝึกตามปกติ ก็บังเกิดนิมิตปรากฏภาพในอดีตชาติเห็นอย่างชัดเจน ครั้งหนึ่งในอดีต เมื่อหมอชลอมีอายุ 16-17 ปีได้ร่วมไปกับพี่ชายและเพื่อนของพี่ชายเข้าปล้นบ้านบ้านหนึ่ง ในหมู่บ้านม่องร่าย ใกล้น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี พี่ชายยิงเจ้าของบ้านตาย ส่วนหมอชลอยิงภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกตายและก็โยนเด็กที่คลอดใหม่ลงไปในกองไฟใต้กระดานอยู่ไฟ ที่ภรรยาเจ้าของบ้านนอนอยู่นอนพักฟื้นอยู่นั้น เช่นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อราวปี 2504 ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ได้รับเคราะห์กรรมในเวลานั้นเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีจิตใจเป็นกุศลได้ร่วมงานทำบุญช่วยเหลือกิจการงานของวัดกับอาตมามาหลายปี และได้สนใจศึกษาทางวิปัสสนากรรมฐานกับอาตมา บุคคลผู้นี้มีนามว่าชลอเกิดสุวรรณเพราะในอดีต เคยรับราชการเป็นทหารเสนารักษ์เป็นคนใจดีมีความเมตตานี่แหละ ต่อมาก็ได้แต่งงานอยู่กับนางสาวทองใบซึ่งมีหลักฐานบ้านเรือนอยู่ข้างวัด คุณหมอชลอเล่าให้อาตมาฟังว่า เมื่อขณะที่หมอชลอนั่งสมาธิก็เกิดนิมิตปรากฏเป็นภาพในอดีตชาติให้เห็นอย่างชัดเจน เหมือนชีวิตเพิ่งผ่านไปไม่นานนัก ภาพนั้นแสดงให้เห็นชีวิตก่อนเมื่อครั้งหมอชลอมีอายุอยู่ในวัย 16-17 ส่วนบิดามารดาเป็นชาวรามันมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดราชบุรี อาชีพขายโอ่ง โดยนำโอ่งบรรทุกเรือขึ้นล่องไปขายตามลำน้ำ ครั้งนั้นมีเพื่อนของพี่ชายได้ชักชวนให้หมอชลอ เข้าพวกไปปล้นหมู่บ้านม่องร่าย ใกล้น้ำตกเอราวัณเขตกาญจนบุรี ชีวิตของคนวัยรุ่นเมื่อถูกชักจูงไปในทางชั่วก็เห็นเป็นของสนุกตื่นเต้นขาดสติ ยับยั้งจึงตกลงร่วมไปปล้นกับพวกเขา ถึงเวลานัดก็ไปกับพี่ชายพร้อมอาวุธปืน เมื่อถึงบ้านหลังหนึ่ง ปลายหมู่บ้านอยู่โดดเดี่ยวก็จู่โจมเข้าไปไม่ทันให้เจ้าของบ้านรู้ตัว เมื่อชายเจ้าของบ้านตกใจเห็นการบุกเข้ามาในบ้านก็นึกรู้ว่าเป็นพวกปล้นไม่ทันจะต่อสู้ พี่ชายหมอชลอเอาปืนยิงชายเจ้าทรัพย์ล้มฟุกลง เพื่อนของพี่ชายทำหน้าที่ออกคำสั่งให้หมอชลอฆ่าหญิงเมียเจ้าของบ้านซึ่งกำลังนอนอยู่บนกระดานไฟ เพิ่งออกลูกใหม่ๆเพราะหญิงนั้นตกใจร้องเรียกให้คนมาช่วยจนเสียงหลง หมอชลอก็ได้ฆ่าหญิงคนนั้นตาย และก็โยนเด็กที่คลอดใหม่ๆลงไปในกองไฟทั้งเบาะเผาทั้งเป็น ซึ่งหมอชลอทำได้อย่างใจแข็ง ดุร้ายขาดความเมตตา กล้าต่อการทำบาป ไม่คิดสงสารสังเวชจิตเหี้ยมโหดไม่สะทกสะท้านตื่นเต้น การฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก กลับเห็นเป็นของธรรมดา ได้ทำตามคำสั่งของหัวหน้าซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ชายด้วยความเต็มใจ องอาจและทั้งอยากแสดงถึงความกล้าหาญให้เห็นว่าเป็นคนเก่งตามนิสัยคนหนุ่มที่ไม่รู้บุญบาป ส่วนเพื่อนของพี่ชายเก็บทรัพย์สินเงินทองเท่าที่ค้นได้ เสร็จแล้วก็จุดไฟเผาบ้านให้ไหม้หมดทั้งหลัง แล้วต่างก็พากันรีบหลบหนีเพราะเกรงกลัวพวกชาวบ้านจะมาช่วยกัน เมื่อกลับถึงบ้านก็ช่วยกันปิดเรื่องปล้นไม่ให้พ่อแม่รู้ ครั้นต่อมาหมอชลอ กับพ่อแม่ก็ล่องเรือนำโอ่งบรรทุกไปขายตามที่เคยปฏิบัติมาแล้ว หมอชลอกำลังถ่อเรือขายโอ่งและก็หน้ามืดตกลงไปในน้ำถึงกับความตาย นี่เป็นกรรมในอดีตชาติซึ่งได้เกิดนิมิตขึ้นมาให้เห็น ในขณะนั่งกรรมฐาน หมอชลอได้เล่าให้อาตมาฟังอย่างถี่ถ้วนอาตมาก็พิเคราะห์ดูก็รู้ว่า อดีตกรรมนั้นหนักมาก และคงตามสนองในอนาคต แม้ชาติปัจจุบัน จะปฏิบัติธรรมเพียงไรก็หนีไม่พ้น คงจะหนีไม่พ้นกรรมในอดีตชาติ อาตมาก็ให้ลืมเรื่องนิมิตที่เสีย อย่านำมาคิดเป็นอารมณ์ ลืมภาพที่ได้เห็นนั่นเสีย แล้วทำใจให้ปกติ และเสร็จแล้วนั่งสมาธิปฏิบัติกรรมฐานใหม่ อย่านึกถึงภาพในอดีตอีกต่อไป แม้หมอชลอจะได้พยายามนั่งใหม่แต่ภาพนิมิตก็เกิดซ้ำๆกันหลายครั้ง เมื่อหมอชลอมาเล่าและถามอาตมาก็ได้แต่ปลอบโยนให้พยายามลืมเสีย อย่าได้นึกถึงอีก และพยายามทำบุญกรวดน้ำให้พวกเจ้ากรรมนายเวร ข้อสำคัญ ให้พยายามสร้างบุญแผ่อุทิศส่วนกุศลให้มากขึ้น เรื่องนี้อาตมาได้บันทึกไว้เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2498 เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ข้างหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหมอชลอ แต่คงจะยังไม่ทันทำอะไรเพราะบังเอิญนายเจริญเกิดสุวรรณซึ่งเป็นพี่ชายของหมอ มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ได้เดินทางมาหาและชักชวนให้หมอชลอร่วมทุนไปค้าไม้ไผ่ที่เมืองกาญจนบุรี เวลานั้น ไม้ไผ่กำลังเป็นสินค้าที่ขายส่งออกต่างประเทศมาก ผู้ค้าไม้มีกำไรมีรายได้ร่ำรวยไปตามๆกัน เพราะลงทุนน้อยได้กำไรมาก หมอชลอมองเห็นทางที่จะร่ำรวยเหมือนผู้อื่น อยากจะเป็นเศรษฐีอย่างปุถุชนมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป มองเห็นแต่ทางได้เงินอยู่ข้างหน้าอย่างตื่นเต้นสนใจมาก หมอชลอได้มาหาอาตมาเพื่อปรึกษาความเห็นในเรื่องจะไปค้าไม้ไผ่ อยากจะอพยพครอบครัวไปอยู่ที่เมืองกาญจนบุรี เพื่อสะดวกไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังที่ต้องขึ้นขึ้นล่องล่องเป็นภาระทำให้เสียเวลาทำมาหากิน อาตมาถามถึงตำบลที่จะไปตั้งครอบครัว หมอชลอบอกว่าพี่ชายจะให้ไปอยู่ที่ตำบลม่องราย เมืองกาญจนบุรี เมื่ออาตมาได้ยินก็เศร้าใจไม่สบายใจ ได้พิจารณาเห็นว่าหากจะยับยั้งขัดขวางห้ามหมอชลอคงไม่สำเร็จ เพราะจิตใจของหมอชลอตื่นเต้นมองเห็นความเป็นเศรษฐีอยู่ข้างหน้า หายใจเป็นไม้ไผ่อยู่แล้ว เหมือนน้ำกำลังเชี่ยวจัดไม่มีอะไรจะขัดขวางยับยั้งได้ แม้จะเกรงใจอาตมาอยู่บ้าง แต่ก็ยากที่จะสำเร็จได้ เห็นจะเป็นอกุศลกรรมจึงเกิดโลก อาตมาจะเตือนถึงเรื่องอดีตชาติที่เห็นทางนิมิตก็ไม่ได้ เพราะอาตมาได้สอนให้ลืมเรื่องอดีตชาติที่เคยมองเห็นในนิมิต อย่าได้นึกถึงต่อไป ขอให้เพียรสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆเท่านั้น เมื่ออาตมาพิจารณาดู จึงเพียงแต่จะแนะนำว่าการไปครั้งแรกยังไม่ควรจะนำครอบครัวไป เพราะเรายังไม่รู้ ไม่เห็นความเป็นอยู่ทางโน้นจะเป็นอย่างไร ควรจะไปคนเดียวก่อน เมื่อไป ได้เห็นและได้ประโยชน์เพียงพอแล้วก็หาทางไว้หาที่หาทางไว้ก่อน เมื่ออพยพไปก็จะได้ไม่เกิดยุ่งยาก หากไปเห็นการค้าไม้ไผ่เกิดผลดีตามที่เข้าใจและกลับมาอยู่อำเภอพรหมอย่างเดิม ก็จะได้ไม่ต้องลำบาก หมอชลอก็ได้ตกลงตามที่อาตมาให้ความเห็น จากนั้น หมอชลอก็ได้ออกเดินทางพร้อมกับพี่ชายไปทำการค้าไม้ไผ่ที่เมืองกาญจนบุรี อาตมาก็อดที่จะห่วงหมอชลอไม่ได้ คอยฟังเรื่องข่าวอยู่เสมอๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้า หลังจากหมอชลอออกจากบ้านที่อำเภอพรหม เวลาผ่านไปได้1 ปี หมอชลอก็กลับมาบ้านเยี่ยมครอบครัวได้เล่าถึงการค้าไม้ไผ่ได้ผลประโยชน์ได้กำไรมาก เพียงปีเดียวก็เห็นหน้าเห็นหลัง ได้จับจองที่ดินอยู่ในป่าลึกได้ปลูกกระต๊อบในพื้นที่ จับจองบ้านมองรายตำบลท่ากระดานแถว น้ำตกเอราวัณกิ่งอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี มาคราวนี้ตั้งใจจะรับครอบครัวไปอยู่รวมกัน จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะไม่ต้องนำไม้ไผ่ล่องแพไปขายตามลำน้ำแคว ไปขายส่งที่เมืองกาญจนบุรี ทั้งปลูกบ้านไว้สำหรับครอบครัวแล้ว กว้างขวางสบาย อาตมารับฟังด้วยความสงบและพูดให้กำลังใจว่า หากไปหากินได้รับความเจริญก้าวหน้า อาตมาก็ยินดีด้วย แต่ใจนั้นรู้สึกสังหรณ์ชอบคนก็ได้แต่เตือนให้ระวังเคราะห์กรรม อย่าทิ้งทางพระ หนักจะเป็นเบา และได้ชี้เหตุผลกฎแห่งกรรมให้ฟัง แต่รู้สึกหมอชลอเปลี่ยนแปลงไปมาก ได้พูดว่าเมื่อถึงคราวแล้วอยู่ที่ไหนก็ตายทุกคนหนีไม่พ้นหรอก แต่ก็ดีใจที่สร้างกุศลไว้มากแล้ว อาตมารู้สึกว่าไม่สามารถจะยับยั้งกลับมาสู่ปกติเดิมได้ เห็นจะเป็นเพราะกรรมเวรนำไป เมื่อได้สนทนาพอสมควรแล้วหมอชลอจึงได้อำลาจากไป และได้อพยพครอบครัวและหลานสองคนคือนางอุไรและนายชเวงเชื้อศรีแก้ว ซึ่งขอติดตามไปประกอบอาชีพที่เมืองกาญจนบุรีด้วย ทั้งหมอชลอกำลังตื่นเต้นมองเห็นความมั่งมีล่วงหน้าในอนาคต อาตมาก็ได้แต่เตือนว่า อย่าได้ทิ้งทางพระเท่านั้น เวลาผ่านไปประมาณ4 ปีก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อาตมาสนใจในครอบครัวนี้มากเพราะเหตุการณ์ในอดีตชาติเมื่อเวลาทำสมาธินั่งวิปัสสนานั้น เป็นกรรมที่หนักมาก ยังมองไม่เห็นทางที่จะแบ่งเบาลงได้ นอกจากจะปฏิบัติทางธรรมแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อขออโหสิกรรม คงเบาลงได้บ้าง แต่ทราบว่าที่ไปอยู่เมืองกาญจนบุรีนั้นหมอชลอไม่มีเวลานั่งกรรมฐานทำบุญสร้างกุศลมัวแต่คิดถึงการงานหาเงิน อาตมาก็เศร้าใจ เพียงแต่คอยฟังข่าว จากนั้นต่อมา อาตมาก็ได้รับข่าวเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เป็นเรื่องที่เศร้าสลดใจมาก ข่าวนี้จากญาติภรรยาหมอชลอซึ่งไปมาหาสู่มาเล่าให้อาตมาฟัง และกรรมหนักในอดีตชาติของหมอชลอได้ตามมาทันสนองและ เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นหมอชลอได้เดินทางมีธุระเข้าไปในเมืองกาญจนบุรี พร้อมด้วยบุตรและภรรยา ทางบ้านเหลือแต่พี่ชายคนเดียว เมื่อกลับมาถึงบ้านได้ทราบข่าวว่าทางบ้านถูกปล้น ส่วนพี่ชายถูกพวกปล้นยิงสิ้นใจตายคาบันได และพวกปล้นกวาดทรัพย์สินเงินทองไปหมด เมื่อหมอชลอพร้อมบุตรภรรยาทราบข่าวกลับมาถึงบ้านเห็นเหตุการณ์ร้ายแรงก็ตกใจสิ้นสติแทบจะเป็นลม หมอชลอรีบเดินทางไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้ทราบ และให้มาชันสูตรศพพี่ชายตามระบินเมืองแต่เจ้าหน้าที่มาช้าปล่อยให้ศพคืนจนอืดไปแล้ว ต่อมาก็มีชายลึกลับมาบอกหมอชลอแกมขู่ให้รีบอพยพครอบครัวออกจากตำบลนี้ ไปอยู่เสียให้ไกลโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นก็จะตายอย่างพี่ชาย หมอชลอไม่ชอบให้คนมาขู่ มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ธรรมดาคนเราส่วนมากไม่ชอบให้ใครมาขู่ ยิ่งเอาอำนาจมืดความชั่วเข้ามาข่มขู่แล้วแม้ว่าจะสู้ไม่ได้ ความโกรธความแค้นความเจ็บใจความพยาบาท ทำให้ขาดสติ เกิดความประมาทไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง ยิ่งพี่ชายถูกข่มเหงถูกฆ่าตายสดๆร้อนๆเช่นนี้ ก็ยิ่งเจ็บแค้นมุมานะ หากจะมาข่มเหงฆ่าขวัญกันซึ่งหน้าเลยล่ะก็ คิดว่าต้องมายิงกันพักหนึ่งแหละ จนกว่าจะรู้ว่าใครจะเป็นศพไป ฉะนั้น ความโกรธแค้นเจ็บใจเป็นพลังทำให้หมอชลอไม่ยอมหนี ไม่กลัวคำขู่ทั้งไม่ยอมไปจากถิ่น ที่ได้ทำประโยชน์เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแล้ว ทั้งคอยระวังตัวไม่ประมาทซ้อมยิงปืนให้แม่นยำอยู่เสมอ ทั้งปืนสั้นและปืนยาว และตลอดเวลาอยู่ในบ้านปืนไม่ยอมห่างตัวขึ้นลำกล้องอยู่เสมอ เมื่อฉุกเฉินหยิบฉวยใช้ยิงได้ทันที เตรียมพร้อมเพื่อต่อสู้เต็มที่อย่างลูกผู้ชาย เมื่อเข้าที่ขับขันก็ได้สตินึกถึงคำเตือนของพระ ท่านบักท่านพระครู ขึ้นมาได้ จึงสั่งหลานไว้ว่า หากตนได้ประสบชะตากรรมสิ้นบุญไปแล้วขอให้ช่วยกันดูแลบ้านช่องต่อไปด้วย หลังจากพี่ชายถูกยิงตาย เมื่อผู้ร้ายเข้าปล้นผ่านไปเพียง15 วันนั้น เป็นเวลากลางวัน เสียงเรือหางยาวมาจอดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านและตะโกนร้องเรียกชื่อหมอชลอที่ท่าน้ำ ฝ่ายนางทองใบภรรยาหมอชลอได้ลงจากเรือนไปที่ท่าน้ำ ที่เรือหางยาวจอดอยู่เห็นคนในเรือประมาณ15 คน แต่งเครื่องแบบสีกากีมีปืนพร้อมคล้ายตำรวจร้องตะโกนถามนางทองใบว่าหมอชลออยู่ไหม มีเรื่องขอให้มาพบด่วนให้ลงมาที่ท่าน้ำนางทองใบรีบขึ้นบนเรือบอกหมอว่าเจ้าหน้าที่ขอพบด่วน หมอชลอนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาสอบสวนเรื่องพี่ชายถูกพวกปล้นฆ่าตาย ก็เกิดความประมาทเดินลงบันไดไปท่าน้ำ ส่วนภรรยาก็ยืนมองอยู่บนตลิ่งสูงชัน เพียงเห็นเขายืนพูดกันแต่ก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันเพราะอยู่ไกล ครู่หนึ่งก็เห็นหมอชลอหันหลังจะก้าวเดินกลับขึ้นบ้าน ทันใดนั้น คนหนึ่งอยู่ในเรือใกล้หมอชลอเรียกก็ยกปืนขึ้นจ่อยิงท้ายทอยหมอชลอไม่ทันรู้ตัวจึงไม่ได้ระวัง พอสิ้นเสียงปืน ก็ล้มกลิ้งตกน้ำขาดใจตายทันที ภรรยาหมอเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นก็ตกใจจนสิ้นสติเป็นลม ส่วนพวกคนร้ายที่ปลอมเป็นตำรวจนั้นหลังจากยิงหมอชลอตกลงไปในน้ำแล้ว เมื่อแน่ใจว่าตายแล้วก็เร่งเครื่องเรือหางยาวหลบหนีไป เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2504 ส่วนนางทองใบพัญญาพอฟื้นได้สติก็ร้องไห้โฮคล้ายคนบ้า วิ่งไปที่ท่าน้ำลงไปประคองศพสามีที่รัก เมื่อรู้ว่าสามีสุดที่รักหมดลมไปก่อนแล้ว ไม่มีโอกาสได้สั่งเสียบุตรพัญญาก็เกิด กอดศพผัวร่ำไห้สะอึกสะอื้น แทบจะขาดใจตายตามสามี ครั้นจะอุ้มศพสามีขึ้นจากน้ำก็อุ้มไม่ไหวพวกคนงานก็ยังอยู่ในป่า เหลือแต่ลูกก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ จำเป็นต้องหาเชือกมาผูกศพไว้กับสะพานท่าน้ำเพราะเกรงว่าเมื่อน้ำขึ้นศพจะลอยไปไกล หรือจมห่างออกไปจากท่าน้ำจะลำบาก รีบไปแจ้งความให้ทางบ้านเมืองรีบมาชันสูตรศพตามระเบียบ นางทองใบนั้นครั้นสามีที่รักได้สิ้นแล้ว ทั้งต้องสูญเสียพี่ชายของสามี ทั้งตัวก็เป็นหญิงทำอะไรไม่ถูก มีแต่ความหวาดกลัวและเศร้าโศกเสียใจอย่างหนัก ยิ่งคิดก็ยิ่งใจหาย เพราะสามีต้องมาตายลงอย่างสดๆร้อนๆตัวก็มีความว้าเหวยังไม่เคยประสบกรรมหนักเช่นนี้มาก่อนในชีวิต จึงไม่สามารถจะอยู่ในดงในป่าตามลำพังกับลูกหลานต่อไปได้ จึงตัดสินใจนำศพสามีพร้อมด้วยพี่ชาย จัดการเผาอย่างตามมีตามเกิดให้เสร็จสิ้นไปโดยเร็วในเขตที่กลางลานบ้าน มีเจ้าหน้าที่มารับรู้ในการเผาครั้งนี้ด้วย เมื่อเสร็จแล้วก็รีบจัดแจงเก็บกระดูกห่อผ้าขาวไว้ และไม่ได้รออยู่ช้ารีบเก็บข้าวของเท่าที่มีอยู่พอจะนำติดตัวไปได้ ก็พาลูกๆลงแพแล้วก็รีบล่องแพไปตามลำแคว เพื่อกลับภูมิลำเนาเดิม แต่เคราะห์กรรมมิได้สุดสิ้นลงเพียงเท่านั้น ได้ติดตามสนองครอบครัวของหมอชลอต่อไป การล่องแพนั้น เป็นการเสี่ยงอันตรายมากหากไม่ชำนาญร่องน้ำแล้ว อาจจะชนหินเกาะแก่งใต้น้ำทำให้แพแตกได้ แพที่นางทองใบพัญญาหมอชลอก็เช่นกันคนทอแพคงไม่ชำนาญ จึงเกิดไปกระทบกับโขดหินใต้น้ำจนแพแตกพวกเด็กๆต้องลอยคอกันอยู่ในน้ำแต่เคราะห์ดีที่ได้มีชาวบ้านช่วยไว้ทัน จึงไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต เพราะพาเข้าฝั่งได้ เคราะห์กรรมไม่ได้หยุดยั้งได้ ได้ติดตามซ้ำเติมบุตรพัญญาหมอชลอกว่า จะแก้ปัญหาการเดินทางกว่าจะกลับถึงภูมิลำเนาเดิมที่บ้านบางสำโรงอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีได้ก็ได้รับความยากลำบากยากแค้นแสนสาหัสเลือดตาแทบกระเด็น เป็นเรื่องเศร้าสลดใจ เท่าที่เคยได้ยินมา เมื่อมาถึงบ้านสำโรงและพวกญาติพี่น้องก็พากันมาเยี่ยมแสดงความเสียใจในการตายของหมอชลอ และความทุกข์ยากของนางทองใบและลูกๆในการเดินทางต้องผจญชีวิตแม่แม่ลูกๆ พวกพี่น้องก็ได้พร้อมใจกันกำหนดวันทำการจัดการทำบุญกระดูกเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้หมอชลอกับพี่ชาย เจ้าภาพได้นิมนต์พระนิมนต์ให้อาตมาไปร่วมงานนี้ แต่บังเอิญรับนิมนต์ที่อื่นไว้ก่อน จึงไม่ได้ไปงานวันนั้น แต่อาตมาก็ได้ไปเทศก่อนงาน2 วันเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบถึงกรรมในอดีตชาตินั้นมีจริง สามารถที่จะกลับมาสนองในชาตินี้ได้ ไม่มีปัญหาข้อความใดๆสงสัยอีก หลังจากที่วันอาตมาไปเทศก่อนวันงานนั้นได้มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนได้พากันไปเยี่ยมและซักถามถึงเหตุการณ์ ของหมอชลอที่ทำให้นางทองใบระลึกถึงสามีคู่ชีวิต ต้องมาตายอย่างน่าอเนจอนาถใจ ก็เริ่มเสียใจร้องไห้สะอึกสะอื้นปริมว่าชีวิตจะ จากร่างตามสามีไป คุณผู้ฟังที่เคารพครับผมหันไปดูนาฬิกาเวลาจะหมดเวลาเรื่องนี้ยังไม่จบ เป็นอันว่าเราคงจะต้องพบกันใหม่ในเรื่องนี้อีกต่อไป